กราบ สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาคนดูไปดูเกมที่ผมใช้ปืนที่แรงแกนใช้กันบ่อย นะครับผมก็ได้แก่ปืน อัก อักเนี่ยจะเป็นปืนที่ค่อนข้างดีในแพทนี้นะครับเพราะว่ามีในคลังด้วย skin ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของอันนี้เลยก็คือเป็นของ CR7 นะครับ1กระบอก อีกกระบอกหนึ่งก็คือปืน AK Level 7 ทุกวันนี้เนี่ยก็ยังถือว่าโอเคอยู่เยี่ยมอยู่นะครับผมก็วันนี้เนี่ยจะเล่นออกมาได้โหด จะเล่นออกมาได้ดีสักขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมในเกมกันเลยครับผม แพทใหม่เนี้ยเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่นะสองกระบอกเนี้ย
ได้ปืนแล้ว
โอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยยิงใส่ตัวเอง
มันตี <laughs>
ว้าวุ่นเลย
โอ้ย
เลือก
อ๋อ
เฮ้ยไม่ตาย
เจ็บไหมพี่
220ไม่ตาย
โอ้ยเนี่ยฮะโอ้โหมันจำหัวผมเลย มันไม่ทำอะไรเลย
เหมือนจะแย่
ตั้งแต่แย่
อืม
เนี่ย ฮะโอ้ย
คือไงเรา220ไม่ตายไม่ตาย
Double kill.
ได้เลย
หวานๆเลยโดดลงมาพร้อมกัน
โดนเหรอต้องหัวเลยชิว
ใช่ มันมาหน้าตู้อะ ใต้เท้าแล้ว
เดี๋ยวเราขึ้นไปเลย ไม่มีใครขึ้นมา ข้างบนมีตัวหนึ่งพี่
ๆข้างบนจะมีไหมพี่
เฮ้ย ไม่ตาย
มาแล้วเข้ามา โอ้โหมีคนชาร์จเลย
ทำยาแป๊บ
อู้อู้ พี่เดี๋ยวเราเพื่อน
เนี่ยนางยองเลย แดงแดงเข้าไปเลย เนี่ยนางยอง
เฮ้ย200ไม่ตายบั๊กแน่เลยว่ะ
เบา
บักบักบักโดนไป113
Triple kill. Quadra kill.
หมดบอบัดนี้ มันจะเหลือแต่พวกตัวชุบว่ะ เอาชุบก่อน โอ้ ปึ๊บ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  ปึ๊บ โดนไม่วิ่งแล้วน่าจะโล่งแล้ว อันนี้น่าจะมีงงนะ ยิงโดนหัวได้ไง โหแต่หัวเป้าก็ไม่ล็อก
วันไหนเนี่ยที่ผมเล่นสมัยครูเราไม่ได้สักตาเรียกวันนี้แหละมาแก้มือ ดูดิถ้าเป็นแบบเดิมอีกอะไม่ต้องแล้ว
เฮ้ยเยอะว่ะ
ไปอยู่พี่ไปอยู่
อ๋อมีแค่ 2ตัวนี่หว่า
Dominating. Unstoppable.
คิดว่ามีกันเป็นตี้ ห้าวจัดเลยเพื่อนตายปุ๊บเดินเข้ามาหาเลยเว้ยเฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋งไอ้หนู แต่มันจะยังไม่ใช่วันของเองนะ
แค้นหรือเปล่าพี่
อะไรนะ
เหมือนจะแค้น
เคสนี้
วางประตูวาร์ปแล้ว
ต้องแจกเพิ่ม โดนไม่วิ่งด้วย วาร์ปแบบต่อเนื่องเลยประตูวาร์ปเรารวยจัด
วางประตูวาร์ปแล้ว
อะไรร้อย เดี๋ยวค่อยไปยิงจากศพอื่น ไม่มีหรอเมืองนี้ เมืองยอดฮิตเลยนะ
อย่ายิงผม อย่ายิง
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
นี่อ่ะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ว่าแล้วมันต้องมีสิ มันต้องมีให้มันยิงกันอยู่ด้วย วาร์ปอีกรอบหนึ่ง ใช้วาร์ป3อันเฮ้ยเหมือนมีคนโดดหนีเอ้ยข้างบนหัวก็มีตัว
วางประตูวาร์ปแล้ว
อุ้ยมีตัวตัวสีส้มนะ
เอาพี่ ไปหนึ่ง
101 101
เดี๋ยว
ตายยิงไม่โดน อยู่ข้างบนนี่สูงอยู่ข้างบนนี่สูงชุบได้
ตัว ตัวซ้ายมีตัวซ้ายมี
ขอบคุณนะ
ผมกระโดดไม่อยู่
เฮ้ยมึงเรียกเพื่อนมาเหรอ
เฮ้ยทำไมมันยิงแรงเหรอวะ
มีแค่ 200 เลย
วิ่งผ่าน วิ่งผ่านตายปั๊บเลยอะยิงโคตรแรงอะ
เออว่ะ โอเพนชุบได้โอเพนอยู่หลังอันนี้อยู่หลังอันนี้ขึ้นมาได้ มุดมาก็ได้มุดมาก็ได้มุดในมาก็ได้
ขอของหน่อย
กำลังเจาะอยู่กำลัง
ชุบผ่าน กำแพงก็ได้ ชุบผ่านกำแพงจะได้ปลอดภัย อ้าว
ไม่เป็นไรพี่
อันนี้ก็ได้ น่ายังไม่โดดลงมาหรอก
ยังไง
ขอบคุณนะ
มันยังนั่งเอ่ออยู่ข้างบนอยู่เลยระวังระวังโอ้โห
อื้อหือ
ดาวยี่สามคนละ
เกือบตายอ่ะ
โอ้
สองตัวเลยพี่
แรง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
แรงจริงวะ ข้างบนดาวไปพี่
ไม่มีปืนไฟ
เออดาวหนึ่ง มีไอ้นี่ไหมล่ะ
มันจะลงทึ่งเปล่าวะ
เฮ้ยมีปืนไฟว่ะสวยเลย
ผมลงไม่ทึ่งวะ
เฮ้ยมาลงกันสองตัวเลยเหรอ
ซื้อประตูวาร์ปได้ไหมโอเพน
ไม่ได้พี่
เออ
โอ้โดนด้วย
เฮ้ยมีว่ะมีประตูวาร์ปว่ะซื้อได้ว่ะซื้อได้เฉยเลย
วางประตูวาร์ปแล้ว
มาโอเพนมา
โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้
โอเพ่นช่วยด้วย ดาว
ไอ้ตัวที่แล้วก็
หัว
อ้าวโอเพ่นอยู่ไหนอะ
โดดแล้วพี่
ลวง
โอ้
เอาพี่โอตายแล้ว
โดดยิง
ว้าวุ่นเลยอยู่ข้างล่าง หนึ่งนะพันยาแป๊บ
ผมก็โดดยิง
โอ้โหมันมาพอดีเลย
เพื่อตีลังอมเลย
มันไปชุบพี่มันไปชุบมันไม่เห็นเอามาเห็นแล้ว
โอเค
คุณนะ
โอ้โห
เอาเฮ้ยมึงทำกูยังไงเนี่ย อยู่ในรูพอดีเลยเนี่ย โอ้ <laughs> เกือบเย่เรา
ขอบคุณนะ
Killing spree.
ซองใหม่อะไรก็เกิดขึ้นได้ หมดแล้วประตูวาร์ป ไม่มีให้แลกละ โอเพ่นขอประตูวาร์ปไปดิมีไหมในตัว
ไม่มีพี่ ไม่มีไม่มี
ไม่มีซะด้วย มีหรือไม่มีซื้อได้ไหม
ไม่มีซื้อได้อยู่
โอเคมา
เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อน อ่ะ
สี่สวย
สองตัวนะพี่วิ่งมาใต้สะพาน
เฮ้ย
ตัวไกลดาวหนึ่ง สะพานเจ็บ สะพานจะดาวสะพานสองตัวเอ้ยมันยิงกันนี่หว่า
อยากได้เงินซื้อไอเทม
โอ้มันลาดเราไปว่ะ เอาระเบิดพี่ไปกินไอ้หนู บุ้ม
ไอ้วอลม่วงเจ็บไอ้วอลม่วงหนึ่ง
โอ้โหโดนไป 60แต่ไม่ตายสุดจัง อ๋อไอ้มะม่วงชุบกันเหรอ เฮ้ยมีคนขับรถมาตรงเซเว่นได้มั้งเนี่ย
เท้าขึ้น ข้างในยังไม่ตายเหรอ
ยัง
กิลคูลดาวอยู่
ใกล้ๆยิงผม
ดาว
มันจะขับรถมาชน
เฮ้ยมีคนจะนี่มีคนจะเช็ค FPS โอ้โหเกือบแล้ว โอ้ เวนเอ้ยเกือบแล้ว นึกว่าพี่แกจะชนเว้ย พี่แกไปเฉยเลยว่ะ
พี่ไม่ให้เรียนพี่ดู
เออมีเหมือนกันเดี๋ยวเราเข้าฟาร์มโทเปียก่อนเลย
อยู่ตรงไหนพี่
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ย
ไปเลย
อ๋อยังมีนี่อีก เออเอา ตรงมาร์กก็มีตรงนี้ก็มี ดาวหนึ่ง
เป็นซ้ายมือเรามีนะ
อ่าฮะ
เออ กดถอดนะ
ขวาขวาพี่
อย่าลัดนะเว้ย มาซ้ายก่อนก็ได้นะโอ๊ต ทางนี้แหละ
โอเคใช่เหรอพี่ใช่เหรอ
ไอ้บอม่วงใช่ไหม
ใช่มั้งไม่ใช่อ่ะอยู่
กองฟางอ่ะ
ตรงฟางใช่
พบศัตรูแล้ว
ไอ้บอม่วงวิ่งละวิ่งขวา
ข้างบนข้างบน
ระวังบนค่ะบน
ตายพี่
โอ้โหโดนมันลัดไปต่อหน้าต่อตา
กี่ตัววะนะข้างบน
อยู่
ลาไป
Team Wipeout.
โดนได้ไง
เอือ อุ้ยในเมืองตัว
ไปโดน
ข้างในฝั่งนู้นอะ
ชั้นลอยชั้นลอย ระวังระวังระวัง
นี่
ตายเลยตายเลยข้างบนฝั่งนู้นตายเลย
กระโดดเลย
ไม่แต่ว่ามีอีกมีซ้ายล่างอีก
ขอของหน่อย
เท้าก็ขึ้นนะ อยู่ใต้เท้าป่ะ
ดูก่อน
ขึ้นไงวะ
ไม่ใช่นะพี่
ระวังเด้อระวังเด้อ
โอ้ยเนี่ยนะผมเลย
เอาขึ้นแล้วโอ๊ต
โอ้โห
อืม
มันลบอยู่มุมเลย
มันส่งโอ๊ตกลับบ่อเลยป่ะ <laughs> อยู่ในรูอ่ะ
ใช่พอวิ่งมาดักเลยนั่งดัก
อยู่ข้างในใช่ไหม
มันไม่โผล่เลยนะ เออ
มันนั่งนิ่งเลยอะ
เอาขึ้นแล้วมึง ระวังตายนะ
เฮ้ย ไม่โดน <laughs> ยิงไม่โดน
ใครยิงสกาวะ
โอ้ข้างนอกก็มี
ได้ยิงมันเจ็บปะหรือว่าไม่ได้ยิงเจ็บเลย
ไม่ยิงไม่โดนเลยชอบไหนยิงไม่โดน
ไม่ตายวะ เคลียร์ดีกว่ามันอยู่ซ้ายล่างอ่ะ
ซ้ายมือก็มีพี่
มีใครชุบได้ไหมนี่เอาเหรียญให้เอา 3,000
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วิ่งไปแล้ว 1,800 โอ๊ตตรงนี้นะเหรียญโอ๊ต
อยู่บนหัวหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวไปเคลียร์ให้
อืม
อ๋อผมเรียนแล้วล่ะ
โอ้หน้าวงเต็มเลยพี่
ระวังบน
จอง
เดี๋ยวพี่เช็ค
ระวังบน
กันคนละ
ยอดไอ้ตัวนี้ก่อน
มันวิ่งออกมานะ
แม่งทำเกินไปว่ะ
จับจองกันคนละบ้าน ตรงแต่ผมก็ได้
ของอยู่นี่
มีลูกซองอยู่
มันอยู่บนหลังคาสองตัวเลยเอ้ยตัวเดียว
ผมผ่านยาเลย
ช่วยได้ช่วยนะ
เอาขึ้นมาขึ้นที่เดียวเขาก็
จะอุ้ยจะตายก็จะตายแล้วตัวมาครับ
เดี๋ยวยิงตัวบนให้
ตัวบนยิงผม
มี100ไม่ตาย
ผมยิงไปเจ็บอยู่
170
ดาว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 บน
Team Wipeout.
ลงไปยังไงไม่ให้ตายวะเนี่ย
โอ๊ตชุบได้ไหมโอ๊ต
สุดได้สุดได้
โอเค ลงมาดาวข้างล่างได้ชุบได้
เออ
ไม่มียาว่ะพี่
ขอบคุณนะ
เก็บในศพอ่ะ เก็บในศพด้วย
ศพนั้นมันก็ค้างอยู่ข้างบนฟ้านู่น เก็บของไม่ได้ยาไม่มี
อันนี้เอายา
ยานี้ก็หมด
เหลือ5 ตัว5 ตัว
อยู่ตรงบ้านเลยพี่ บ้านข้างหน้า มันเพิ่งใส่กันเสร็จ
เฮ้ย มาโดดมา จังหวะที่เผลอ
อืม
ทำไมมันหันมายิงคนเดียววะเนี่ย
เจ็บพี่เจ็บ
ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง
เจ็บมาเจ็บมา
พี่ ข้างล่างพี่ ข้างล่างสองตัว
ใครยิงดาววะ ทำมาแล้ว
มันอยู่ใต้บ้านเลยสามตัว
เฮ้ยโดดออกเฉยเลยเฮ้ย จะหลุดเลย
Wipeout.
ดาวอีก ชิดกับจุดส้มอ่ะ
เดี๋ยวตัวสุดท้าย
ช่วยอยู่
เฮ้ยพี่ครบหนึ่ง
สอง
ล้มล้มล้มหนึ่งตลอดตาเลย
ใครมีเข็มอะ
พี่พยายามซ้ำอยู่
สาว
ขวามีเข็ม
พี่พยายามซ้ำอยู่
Wipeout.
พยายามซ้ำแต่ซ้ำไม่ได้
ครับ
<laughs>
กดยิงไม่โดน เกมที่1เนี่ยก็ได้จบไปแล้วนะครับผมนะก็ใช้ปืน AK ผสม XM8 ไปบ้างนะครับผมในช่วงท้ายเนาะก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นเกมที่2นะครับเกมที่2เนี่ยก็จะเป็น ARK นะครับผมนะแพทนี้เนี่ยมี drop ในคลังแสงแล้วก็ถือว่าดีมากสำหรับผมถ้าเป็น ARK 3นะแต่ถ้าเป็นเลเวล0เลเวล1เลเวล2อะไรเงี้ยก็ยังถือว่า ยัง ไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่แต่ถ้าเลเวล3ได้จากคลังเนี่ยถือว่า very good เลยนะครับผมทั้งระยะไกลระยะกลางระยะใกล้อย่างเงี้ยก็ถือว่ายังเล่นได้อยู่นะครับ ไปดูกันว่าจะโหดจริงไหมจะเป็นเหมือนที่เดดบูบอกหรือเปล่า ไปดูกันครับ
มีซ่องตีนะครับ
น้องคนลงเยอะน้อง
ได้ปืนแล้ว
ปืด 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 ปืด
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
ทำไมพวกต้องวิ่งมาเจอคนเนี่ย
โอ้เยอะเลยโอ้โห
พี่ฟังนี่มีนะพี่เดช
ทำไมรู้สึกว่าฮิวมันขึ้นเยอะจัง
มันอยู่ข้างบนอ่ะ
อ่ะฮะ หิวเริ่มเลือดไม่ไปแล้ววะ หนอกหนึ่ง
ตัวฝั่งนี้เต็ม
Double kill.
เฮ้ยน้องมันนั่งอยู่ข้างหน้าเลยไอ้วอลน้ำตาลอ่ะ ทำไมจุดส้มขึ้นแล้ว
เอาขึ้นลูก
ขอบคุณนะ
Triple kill.
บนเข้ามานะครับ
เฮ้ย
เรายิงโดน
ขอของหน่อย
มันดันไหม โอ้มันซ้ำเอาคิวเลยวะ
ไม่ดูเลย
น้องเปิดไมค์คอเกมไหมนะน้อง
โอเคพี่เปิดอยู่พี่หนูไม่รู้หนูจะพูดอะไรเนี่ย
อ้าว ทำไมหนูไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
ก็หนูไม่รู้ไงพี่ขอโทษได้ไหมไม่ใช่
ไม่ได้หรอกเราต้องพูด อะไรก็ได้นับเลขก็ได้น้อง
ขอของหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก็ได้
ไปมาได้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอเคฮะ โดดลงมาแล้ว
skill cooldown อยู่
น้องพี่กำลังจะตายน้อง
ยังไง พี่
skill cooldown อยู่ ขอบคุณนะ
อยู่บนอยู่บน
เจ็บมาสิเด็ก
สองตัวเลยนี่หว่า แล้วหนึ่ง
ดาวหนึ่ง ดาวสอง
ไป
โอ้ยยาไม่มีนะครับตอนนี้
หมดแล้ว
พี่อยากพูดไหมพี่
ขอยาหน่อยครับ
โอ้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 อยู่ข้างบน
โอ้ย
210ชุบได้เลื่อนรถเร็วเลื่อนรถเร็วใต้วอลใต้วอลปิดขวาใต้วอลปิดขวาขวาอยู่ข้างบนขวาอยู่ข้างบน
ขอบคุณนะ
ไว้
โอเคครับยาผมไม่มี
มันน่าจะมีแค่ตัวนี้แหละตัวเดียว นั่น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 ห้าวเกินห้าวเกิน <laughs> ไปโดดหามันดีกว่า ไอ้บอลไม่มีเลยนะแต่โดนมันยิง3 เม็ดตายถ้ามันยิงนะ โอ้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 
พี่เขาขึ้นนะพี่เบอร์ศูนย์
เฮ้ย 2เม็ดเลยโอ้หนักกว่าเดิมอีก <laughs> เร็วชุบไม่ได้นะ
ชุบได้ไหม
น้องรอกดเชื่อมจิตให้พี่ได้ไหมพี่จะเล่นตรงขอบอ่ะโอ้โดนยิงตั้งแต่ยังไม่ลงไปหามันละ
ดูที่ผมที่นี่
ไหวไหวยกซ้ายยกขวา
เหมือนเก่งอ่ะเหมือนเก่งไอ้เหี้ย <laughs> ยิงไว้หน่อย
มีตีใหม่ป่ะพี่
ไม่ต้องเล่นกับมันแล้วไอ้ตัวเนี้ยออกไปดีกว่า
แล้วฟัง มาเต็มเลย
แม่งยิงมันไม่ได้ว่ะปืนแม่งแรงเกินไอ้เหี้ย
เอาไปที่ไหน
ยิงเม็ด2 เม็ดก็จะตายละ
หลังนี้พี่
โอ้ที่นี้มีสามตัว ข้างบนตัวหนึ่ง
ถอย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 ออกเมืองอื่น
โดนเลยโดนไฟบรรลัยการทั่วไปเลย โอ้ยโอ้ยตีไม้มาแล้วโอ้ยเต็มเลย
เพื่อนมาพี่เพื่อนมาสามตัว
ออกให้ไวเลยเจอกับไอ้เวน ระวังตอนออกมันยิงได้นะไอ้ตัวเนี้ยยิงแรงจัด
ไอวอลไม่มีซะด้วยไง พวกวิ่งกลางสะพานเลยว่ะมันทำไมไม่ยิงบ้างวะ
ในเมืองดาว
Dominating.
อุ้ย
นี่ไง
มันยิงผมแล้ว
ได้เรื่องอ่ะตรงตู้มีตัวนะ
ให้หัวนะให้หัวนะโผล่สิ
เมืองดาวหนึ่ง
โอ้โหโดน
โอ้ยสองตัวเอ้ยตัวเดียวนี่หว่า เรียบร้อยถ้ายิงนัดละร้อยอย่างเงี้ย
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ผมนี่จะไม่รอดนะพี่
ไหวไหมพี่
ไหวชิว
โอ้ย
เท้าขึ้นโอเพน
รอด
มาเต็มเลยพี่ มีเสาก็มี
ดาวหนึ่ง เจ็บเจ็บ
เดี๋ยวมีไปติดเพื่อนกันดีกว่า
เอ้ยมันวิ่งมามันก็วิ่งกลับอ๋อ ติดอะไรอ่ะติดอะไรโอ้ เอ้ยขาดเหรียญ100ใครก็ได้เหยียบให้หน่อย
จบแล้วพี่จบแล้ว
สวย พี่จะได้แค่ดีดแล้วก็ดีดไปหามันมันจะเข้าฟาร์มโทเปียกันละ จะไปไหนจ๊ะ คนสวย มาหาพี่นี่มา
มีที่หนึ่ง
พี่จัดให้น้องแบบงามๆ
นี่พี่ขวามือ พี่เดี๋ยว ไปหาพี่แล้ว จุดต้นขึ้น
ดาวสอง
อืม
สวยเพื่อน น่าจะหมดแล้วแหละเห็นแค่3ตัวนี้แหละ เห็นสองได้ยินเสียงเท้าหนึ่ง มันโดนมันเสายิงปุ๊บมันงงกับชีวิตเลยอ่ะ เฮ้ยนี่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 
ขอของหน่อย
ขับรถมาแล้ว
อยู่ข้างในรูนี่
เท้าเท้าเท้าเพื่อนพี่
สองตัว ดาวหนึ่ง ดาวสอง ตัวขับรถมันลงเหรออ๋อมันขับไปเลยนี่หว่า ฮ่าฮ่าฮ่า
ขับไม่จอดเลยอะ
ไปต่อไปต่อไปไหนต่อดีได้แค่ดีดให้หน่อยได้ไหม
ได
ไปเอาตะก้ร้ามา สวย
อ่ะผมแรกละ
ไป พี่ว่าไปทางสนามมวยน่าจะได้ยิง มวยนะมวย
ไปเลยครับ
สนามมวยสนามมวย
ไปกันโอ้
ตามไปแล้วกัน เฮ้ยบวกกันอยู่บวกกันอยู่โอ้โหเป๊ะมากเป๊ะมาก
อ้าว
เท้าหนึ่งปั่นกล่องอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยโอริโอเฮ้ยลูกหลานเรา
พี่
ทัดเลย
มันจะมาหนึ่งที่
เจ็บมากพี่เจ็บมาก
ดาว ในบ้านในบ้าน
Killing spree. Killing spree.
เอาไปไหนแล้ววะ
ขอบคุณนะ
วิ่งที่เดิม
เอาให้วิ่งงงบ้านเลยเฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย70 ตาย
Team Wipeout.
เช็คชีพจรหน่อย วิ่งเก่งเหลือเกิน
พี่ควรอืม
เอา
มา
เอ้ามาไงวะนี่
ขอของหน่อย
ไอ้หนู มาไงเนี่ย มาไงนี่หลานเอ้ย
ล่างล่างอีนะตัวสะพานอะ
โอเค
ตรงหูกระต่ายบินอะ โอ้ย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 
พี่ปั่นกล่องหาแท่น ดีดหาประตูวาร์ปก่อน
อีกหู ขวามีพี่ตรงบ้าน
ไป ตรงบ้านข้างล่างอ่ะเหรอตรงใต้โลโบอ่ะเหรอ
บ้านเหลืองพี่ ผมโดนยิงจากฝั่งขวา
โดนยิงจากฝั่งขวา บ้านสองชั้น ใช่ไหม บ้านในวงก็มี
ใช่พี่
เวียไปขวาจะได้ยิงเยอะกว่าไปทางเดิมดีกว่าตรงนั้นมันตัวเดียวเองอันนี้ดีกว่า เอามาเฮ้ยบนสะพานบนสะพานสองตัวสองตัวอู้หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
อื้อหือ
เร็วเร็วเร็ว อุ้ยลูกซองลั่นอะไรอย่างเงี้ย เหยียบซ้ายทำไมเหยียบซ้ายทำไมเหยียบซ้ายแล้วทำไม
โอ้ยไกลๆยิงมาพี่ไม่ใช่ใครวะ สวย
นั่นแหละ
เหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องเฮ้ย
ขอบคุณนะ
อ้าวชิบหายแล้ว แล้วเราจะชุบ
Killing spree.
ลูกสาวจังได
อื้อหือ
โอ้ย
พี่
มีเมือง
พี่สามแล้ว
มีตัวเดียว
Spree.
ชุบได้นะพี่ผมอยู่
ตรงโอเพ่นตัวหนึ่งใช่ไหม
ตายแล้วพี่เหลือในเมือง
ไอ้ บนบ้านแม่งยิงแบบเพลินจัดเลย
Team Wipeout.
บนเสาตาย
เหลือในเมือง
บนบ้านเดี๋ยวมึงโผล่เยอะๆ
นะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้วะล้อมล้อมล้อม
เฮ้ย ชิดแล้วเหรอ
จิตแล้วจิตแล้ว
ไม่ใช่พี่
อ๋อนี่ไง101ดาว ไม่ชอบหน้าไอ้ตัวบนบ้านแบบสุดๆเลย อยู่คนเดียวแต่อย่าห้าวอ่ะ
Killing spree.
เดี๋ยวพี่ไปยิงมันก่อนนะ เฮ้ยแต่ไม่ไปดีกว่าขึ้นบนนี้ดีกว่า ไอ้น้องตรงข้ามอีกฝั่งของตรงข้ามเองมีอ่ะน้อง ทิศ NE อ่ะ
ไม่ใช่แล้ว โอเค
3ตัวเลย
วัวแดงวัวแดง
ตรง NE 3 ตัวเลยนะ
วัวแดง
หน้าผมเลยใช่ไหม
ชิบหายแล้วแล้วพี่
ไม่ใช่วัวแดง
3ตัวพี่โคฟฟรีอ่ะ
เราไป55
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งไอ้วอหลังดาว
เอาเลย
ดาว
ดาวสองดาวสอง เห็น3ตัวน่าจะดาวหมดแล้วมั้ง
หมดแล้วละ
ไปซ้ำหน่อยมีหลังให้บอกอะไร ไอ้ฮีไม่ชอบบ้านนี้เลย
เพราะมันยังพันยาอยู่เลย
เฮ้ยเอ้ามันลุกขึ้นมาได้ไงอ่ะ
Spree.
หมด
สวย
มันยืนยิ้มอยู่เลยอะมันน่าจะมี
ได้2 ตัว
พี่ดิ
ไอ้อะไรนะเข้ม
พี่ดิโกหกนะ
เข็ม
โอ้ยพี่เดชโดนอะไร
โอ้โหเกาะหาย
โดนที่สูง เฮ้ยพี่เห็นแล้วพี่ผู้สาวเดินหลุด
คือเท้าเท้าเท้า
ผู้สาวขาเลาะเรียบร้อย ตัวสุดท้าย
เท้าคาล้อ
ตัวเดียว
ไป
นี่ไงตัวนี้แหละพี่จะเอามีดเคี่ยนมัน
เอาเลียนเอา เอาเลียนให้ไปจุบพี่
เอ้ามันไหวปะเนี่ยเฮ้ย นม ไหวไหมเนี่ย เอ้ยไม่ไหว บ่ไหวบักนุ่มนี่บ่ไหว โอ้ยังหลุดอยู่เลยอ่ะยังรั่วอยู่เลยอ่ะ สวยสวยสวย สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะครับทุกคนใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 3,000 ไลค์กันด้วยนะครับผมนะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดนะครับผม ไว้เจอกันบ๊ายบาย